สวัสดีครับ ผม Alex Legend of Rock
Excellent.
กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับการ cast Hon แต่วันนี้เราอยู่กับ
Cowabunga.
คุณอิงนะครับผม หรือว่าน้องอิง หรืออิงนั่นแหละ เรียกอิงเฉยๆก็ได้
Yeah, let's grind.
สวัสดีอิง
สวัสดีสวัสดีสวัสดีพี่เล็ก
สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเดี๋ยว
Cowabunga. This'll be rad, man.
<laughs> อาจจะเขินนะครับเขาอาจจะไม่กล้าสวัสดี อ่ะทำไมถึงอยากเล่นมังกี้อ่ะ
Excellent.
เหมือนเดิมครับ อยากชิล
Yeah, let's grind.
อืมทุกอย่างต้องเปย์ไหมเนี่ย
ทุกอย่างต้องเป๊ะ
This'll be rad, man.
<laughs> เดี๋ยวเรามาบอกฮีโร่ฝ่ายเฮลโบนกับฝ่ายลีเจนเลยนะครับ
Excellent. Hey, man, check this out.
ฝ่ายลีเจนนี่น่าจะมีบีฮิมอสมีพีเดเตอร์มีมัง กี้คิง
Yeah, let's grind.
มีฟินบิดบุสแล้วก็ มี
I'll wipe you out, man.
เบอร์เซอร์เกอร์ตอนนี้มังกี้กับ
Cowabunga.
บวกกันแล้วครับผม
Yeah, let's grind. Hey, man, check this out.
ไม่ทันครับผมแหม
This'll be rad, man.
มีตัวมารอกระซวกนะครับ
Kamikaze!
กามินา
Cowabunga!
เดี๋ยวเรามาอธิบายกันต่อเลย
Excellent!
ทาง
Yeah, let's grind!
ฝ่ายเฮลโบนี่ก็จะมีแรกๆเลยที่เราเจอ กันก็เนี่ยแหละ
I'll wipe you out, man.
แทงหรือแล้วก็
ผมว่ามันแจ้งผมแน่เลย
ตัวอื่นก็นี่ก็น่าจะเป็น
Excellent!
The Madman มี กามินา
Hey, man, check this out.
มี แคงมีโซติสมี Puppet Master มีแคงนะครับผมอ่ะ
This'll be rad, man.
การจัดเลนของฝ่ายคุณอิงเนี่ยก็จะเบอร์เซอร์เกอร์ไปเลนบนเบอร์เซอร์เกอร์กับบีฮิมอสเลนล่างนี่ก็จะพีเดเตอร์กับ
Cowabunga! Kamikaze!
ฟินบิดวูดนะครับผมส่วนเลน กลางนี่
Hey, man, check this out.
แน่นอนล่ะ Monkey King
This'll be rad, man.
เอาเปลี่ยนเลนกันนะครับแบทแมนมาเฉย
Yeah, let's grind.
เป็นไงบ้างเจอแบทแมนอ่ะ
ตายครับ
Cowabunga! Hey, man, check this out.
เฮ้ยให้มันเปี้ยๆหน่อยดิมันมีขวดนะ คุณ
Yeah, let's grind. Excellent. To the boneyard. <laughs> You better keep this will be rad, man.
ว้า ได้ด้วย จังหวะ นี้
You can't catch the king, you poser.
มาได้เหมือนกันออกขวดเลยนะครับ
I bet you can't do this, man.
<laughs>
ทำไมคุณถึงชอบเล่นร่างนี้ล่ะครับ
Excellent.
อวตารตัวเนี้ย
มันผมว่า
Yeah, let's
มา
มันแบบ
grind.
แล้วมาแล้วมาแล้ว
คล่องเดียวตัวเนี้ย
I'll wipe you out, man.
มันมา แล้ว
เพราะว่ามันลื่นเนี่ยตัวเนี้ย
Excellent.
อ๋อครับ
This'll be rad, man.
Hey, man, check this out.
อ้าว
เฮ้ย
To the boneyard.
บัก เฮ้ยคุณ เฮ้ยให้ save ให้เด้
I bet you can't do this, man. Excellent. Huh.
เฮ้ยตายแน่แหละงานเนี้ย
This'll be rad, man.
โซหิวด้วย
To the boneyard.
มา ดัก skill โซเฉย
Cowabunga.
คุณไม่รอดนะไม่รอดนะ
Kamikaze.
ไม่รอดนะโซมาแล้วด้วยอุ้ยรูน
Excellent. Hey, man, check this out.
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวคุณอิงก็รู้
This'll be rad, man.
มาแล้ว
Cowabunga. Totally. Hey, man, check this out.
โอ้โหได้โซติสไปอีกนะครับจังหวะนี้อะไรเป็นอะไรผมโอ้โห
Yeah, let's grind.
ค่าสามไปเลยครับ
เด็กๆไป
อะไรวะเนี่ย แหมทึ่งเลยอ่ะ
โอ้ยเกือบตายโอ้ย
This'll be rad, man.
มันทะลึ่งจริงครับคนคนนี้
อีกนิดเดียวผมก็ตายแล้วเมื่อกี้
โอ้โห
Yeah, let's grind.
ฝ่ายล่างเอ้ย เลนล่าง ฟินบิดวูดก็เก็บแข้งมานะครับผม แมตช์นี้มันอะไรเนี่ย
Excellent.
นี่เก็บแต้มนะครับผมไอดีผมเอง
Hey, man, check this out.
ที่คุณ อิงเล่นอยู่เป็นไอดีผมเองครับเดี๋ยวผมจะกดเกม
ศัตรูหายไป
info ให้ดูนะครับผม
Cowabunga! To the boneyard!
นี่ครับแมตช์เท่านี้เท่านั้นครับดูตรงนี้ครับเซเบอร์อะไร
Excellent! Kamikaze! <laughs>
เซเบอร์ลิสมังคีบวกไปแล้วอีกทีเดียวอีกทีเดียวไอ้ลิงกังไม่ได้ครับไอ้ลิงยืนล่อครับ
This'll be rad, man.
ยืนล่อ เอาละ
Hey, man, check this out.
เขาจะเอามาละ
Are you ready to be totally annihilated?
เขาจะเอามาละ
Banzai!
นั่
Kamikaze!
นไงโอ้โห
Let's grind!
นิ่มขนาดนี้มันคนหรือขี้กัน วะ
You can't catch the king.
นิ่มขนาดนี้มันคนละขี้กันวะแต่อย่างว่านักคอมแกก็จับขี้มาก่อนไงแกเลยรู้ โอ้โห จังหวะเขาได้เหมือนกันครับ
This'll be rad, man.
เอาละเอาไงต่ออิง
Cowabunga! Yeah, let's grind!
เอาละครับคุณอิงก็เห็น แบทแมนมาเลน
Hey, man, check this out.
ไหนก็จะเอาเลนนั้นแหละครับ
I bet you can't do this, man. You better keep up. I'll wipe you out, man.
เฮ้ยอ่อยมันหน่อยเด็ก
Yeah, let's grind.
เฮ้ยรูนล่างด้วย
Cowabunga!
รูนอยู่ล่างด้วย
Yeah, let's grind.
มีคนเก็บไปแล้วเพื่อนผมเก็บ
เอาละครับ ไป
This'll be rad, man.
กามินาครับกามินาว่าไงกามินาว่าไงพอเพจมาสเตอร์
Yeah, let's grind.
พอเพจมาสเตอร์
Ha!
โอ้โหอิง
พี่บอกตรงๆ
มันจะหอมฉุย Excellent.
นี่มันทางของพี่
โอ้โหจังหวะเขานี่ลาดจริงๆแต่
เด็กๆไปน้อง
ก็
Hey, man, check this out.
เขาก็มาพอดีอะเนาะ ขอโทษเขาไม่ได้
Excellent.
Hey man, check this out.
เอาละครับ คุณอิงเขาเห็น ATM แล้ว
Cowabunga!
เฮ้ย เฮ้ย
Yeah, let's grind! To the boneyard!
เฮ้ย
You better keep up.
แบบเนี้ย
เฮ้ยได้ด้วย โอ้โห
กูจะแทงให้มิด
Excellent!
เลย
I bet you can't do this, man.
แบบนี้กูจะ แทงให้มิดเลยแม่ แบบ นี้กูจะแทงให้มิดเลย
Yeah, let's grind! Hey man, check this out.
แหมมันสนุกจริงๆนะครับ ผมเล่นไม่เก่งนะครับ แต่ผมก็พยายามที่จะเอาล่างครับ
Cowabunga!
เอาโซติกล็อกมาโดยพีเดโอฟินซูมไปครับ
Yeah, let's grind!
แข็งร่วงไปอีกแล้วครับ เอาละครับ เขาก็ไล่กันอยู่ เลนบนเลนบนบีฮิมอสบีฮิมอสคุบไปแล้ว
Excellent!
ว่าไงบีฮิมอสหนีรอดไหมบีฮิมอสไม่น่ารอดนะครับ
Rad, man.
มาจังหวะนี้พอเป็ดก็ตามมาโอ้โหบีฮิมอสไม่ รอดแล้วคุณอิงก็มาสวบ
I'll wipe you out. You better keep
มันเกิดอะไรขึ้น
Cowabunga!
โดดขึ้นไปเลยว่าแล้ว
Hey, man, check this out.
เฮ้ยใครมาเยอะ แยะ
To the boneyard!
เฮ้ยคุณอิง
This will be rad, man.
ไม่เอาหน้า โอ้โห
โอ้โห
Dude.
บอกแล้ว ว่าไง
มาห้าห้าตบเลือด
กลัวเขาคอนเหรอ
เพราะความนะผมต้องให้มันคิวนะ
<laughs> เออ ท่านผู้ชมก็
ผมกลัวเขาออกหนีผมไง
โอ้
เลยแจกตังค์ให้หน่อย
แข็งโดยละแข็งโดยละ ใครโดนใครกันแน่ โอ้โห เบอร์เซอร์เกอร์
Excellent! This'll be rad, man.
ไม่ทันหรอก
Ha! Kamikaze! I'll wipe you out, man.
รู้ปะทันเฉย
Hey, man, check this out.
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
I bet you can't do this, man.
หนีไป
Excellent! This'll be rad, man.
บอดหมดพอดีนะครับผมเมื่อกี้
Totally. Cowabunga!
ผมว่าคุณต้องกลับบ้านแล้วแหละ เขาเปรี้ยวนะครับคนนี้ เขาไม่ได้อาบน้ำนั่นเอง
This'll be rad, man.
<laughs> ไม่น่าใช่ จังหวะนี้ก็
Excellent!
เดี๋ยวบอกเขาก่อนว่าให้รีบจบเร็วๆ เองรีบจบได้ไหมเนี่ย
น่าจะต้องรีบเข้าเกมนี้เลทไม่ไหว
งั้นก็คุยกับบีฮิมอสด้วย
Yeah, let's grind!
บวก
This'll be rad, man. To the boneyard!
พี่
You better keep... Yeah, let's grind!
แม่จังหวะนี้ อุ้ยมีชาร์จมา
Excellent!
Yeah, let's grind.
เอาลูน วินบล็อกนะครับผม
Cowabunga.
โอ้ฟิน
Yeah, let's grind.
โอ้ฟิน
Hey, man, check this out.
ฟินแจกแน่เลยเฮ้ยไม่ดี นะไม่มีวาน
This'll be rad, man.
บอกเพื่อนมารับดิ
Yeah, let's grind.
40 กว่าวิไม่ต้องรีบหรอก
Cowabunga.
ต้องรีบหรอก
Excellent. I'll wipe you out, man. Later, bro.
นี่ครับเขาเรียกว่าจิตสัมผัสครับผม
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
โถไม่รู้จักตบกูยังลูกแล้วนะครับตอนนี้
Totally. You better keep up. Banzai. Yeah, let's grind.
โอ้โห กระตุกไปครับลัดยิงไปโอ้โห
You better keep up. You better keep up.
Now then,
ล้านคุณอิงไปอีกแล้วครับ
Excellent.
absolutely spiffy.
มา ไอเองมันล้านนายนายยอมเหรอ
Cowabunga.
เฮ้ยมันเอานายอ่ะ
To the boneyard.
โอ้โหเกือบตายครับดึงเอ้ย หลุดละ
Hey man, check this out. Cowabunga.
เป็นผมเมื่อกี้ผม นั่งร้องไห้
Excellent.
โอ้โหได้ลดเกาะแล้วนะครับเอ้ยตอนนี้ได้เพิ่มเกาะเปลี่ยนเป็นลดเกาะด้วยนะ
Yeah, let's grind. Hey man, check this out.
กลับบ้านอยู่ดีครับ Monkey King
Yeah, let's grind. Cowabunga.
โอ้
Banzai.
โดดไปทั่วไปมั่วไปตัวไปสู้อะไรอะ พี่เดย์ว่าไงอะ พี่เดย์เกมนี้ว่าไงเนี่ยพี่เดย์เนี่ย
เด ฟาร์มสบายครับเกมนี้
ความสบาย
Hey man.
ฟาร์มทั้งวันครับ
เวล25ค่อยเจอกัน <laughs>
Cowabunga. I'll wipe you out, man. This'll be rad, man.
โอ้โห อือหือ
Kamikaze!
ตายคุณ อิง
You ready to be totally annihilated?
โอ้โหโอ้โหได้ด้วยครับ
You can't catch the king, you poser.
มีสแมกดาวน์เมื่อกี้ยึกสแมกดาวน์นะครับ เมื่อกี้ผมก็เปิดสกอร์ตรงนี้มาให้ดู ว่า
This'll be rad, man.
ใครทำอะไรกันไปบ้าง
Yeah, let's grind. Excellent.
อิงแซลพีเตอร์ดิบอกว่าพี่เล็กบอ
Hey, man, check this out.
กว่าเกมนี้มีพีเดด้วยเหรอ
I'll wipe you out, man.
พี่
ฮะ
Excellent.
<laughs> ว่าไง
Cowabunga. This'll be rad, man.
เขาไม่ตอบครับ
เฮ้ย
เขาเข้ามาในบ้านผม
เขา ชื่อวุ้นพีเดวุ้นครับวุ้นเล่นพีเดมา
Yeah, let's grind.
ใช่ไหมวะ
I bet you can't do this, man.
ใช่ โอ้โหโดน skill ไป
This'll be rad, man.
บอกฟินซูมไปเลย
Come
เราโดนมันจับ อิงนี่เล่นป่าเสียอีกแล้วอะไรเนี่ยเอ้าใครมา
Yeah, let's grind. Cowabunga. Later, bro.
อิงไม่ได้ครับ
This'll be rad, man.
ใส่งานนี้อิงจะซวยหน่อย
Cowabunga.
โอ้โหจ้องมาบังเกอร์เฮ้ยเฮ้ยตายเยอะเนี่ย
ต่อตัวเองโอ้โห
เฮ้ยสองตัวเอง
เด็กๆไปน้อง
ภารกิจไม่ผ่านนะ ครับเราก็มานั่งดูเข้าไปครับ วันนี้ แคสมาหลายเกมนะครับวันนี้ แต่รู้สึกว่า
ของพี่เล็กไม่มีสแมกดาวเหรอตัวเนี้ย
มี
มันบอกถูกปิดใช้งานอะ
เอารอเกิดก่อนดิ อีก2 วิเดี๋ยวได้รู้กัน นั่นไง อิงก็ใส่ไปหลายทีไม่ใช่เหรอพี่เห็น
Hey, man, check this out.
ลืม
Excellent. This'll be rad, man.
จิม
To the boneyard.
มีคนอยู่ในป่า
Excellent.
โอ้โหโดนเต็มโดนจับ ด้วย
Yeah, let's grind.
โดนจับด้วย แทง
Be rad, man. I'll wipe you out, man.
แล้วก็โดนเพื่อนลาดไปนะครับ แหมจังหวะนี้เอาแล้วครับ
Yeah, let's grind.
Predator จ้องโซติสครับจ้องโซติสโซติสโซติสก็ โดน
Hey, man, check this out.
ไปครับโอ้โหแบทแมนมี
เด็กๆไปน้อง
double damage โอ้โห
Excellent.
เอาฟินโดนฟินโดน
You can't do this, man.
ฟินโดน ฟินโดนฟิน โดนช่วยฟินเร็วโอ้โหช่วยไม่ทันนะครับ
I'll wipe you out, man.
skill มาถึงชาร์จไปหน่อยโอ้โห
บ้า นี่ขจัดไป 3แล้วเหรอ
Rad, man.
จัดไป3แล้วใช่ไหม อี <laughs>
Excellent.
มาป้อมเขาน่าจะได้ทีโอ้ยไม่ ได้มีใคร
Yeah, let's grind.
warp ลงแทงครับ
Excellent.
ตีแม่งเลย
Hey, man, check this out.
รีบจบหน่อยครับรีบจบหน่อยรู้สึกว่าทางฝั่งนู้นเขาจะเลทนะครับผม
Excellent. Hey, man, check this out. Cowabunga!
คนนี้เขาก็ฟาร์มนะครับ
I'll wipe you out, man.
รู้สึกว่าจะเอาอะไรเนี่ย
You better keep up. I bet you can't do this, man.
อิง item ชิ้นต่อไป อะไรเหรอ
ออกขวานกระจาย
ฮะ
ไม่ต้องงงครับขวานกระจาย
ทำไมอ่ะ
Let's grind.
มันเป็นสูตรของผมครับ
โอ้
This'll be rad, man.
จริงอ่ะ มันเคยมีด้วยเหรอ
เดี๋ยวได้รู้กัน
มังกี้อะนะ
ได้
บ้าเปล่า
This'll be rad, man.
มันแก๊งเว้ยมันแก๊งเว้ย
This'll be rad, man.
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
โอ้โหครับจังหวะนี้พากไม่ทันนะผมไม่รู้จะพากยังไง
เด็กๆไปน้อง
อ้าวเจอตัวเจอตัวโอ้โหหลุดละ
พี่บอกตรงๆ
โอ้โหจิ้มดีเดียวทุเรศ
นี่บ้าหรือเปล่า
ยิงทุเรศ
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
แม่จังหวะนี้โอ้โห
ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
อ๋อไม่เกี่ยวปล่อย auto
มันไปตีเอง
อ๋อซีดีเองปล่อยเมาส์แล้วใช่ไหม มีการกดบทคอนซีจากฝั่งนู้นมานะครับผม โถ จะได้เห็นขวานกระจายไหมเนี่ย เฮ้ยจะได้เห็นขวานกระจายไหมเนี่ยมันเป็นยังไงอะถ้าออกขวานกระจายมาเนี่ย
นี้ผมออกตามพี่ผมพี่ผมออกโหดดี
อ๋อ
พี่ภาพ เป็น Hon เก่งที่สุดในโลก
อืมจริงว่า
Rad, man.
เก่งอันนี้อาจารย์ผมเลยพี่ภาพเนี่ย
อืม
อาจารย์มังกี้ผมเลยเนี่ย
อ๋อ เขาเป็นอาจารย์
ใช่ครับเขาคืออาจารย์ของผม
อ๋อ เดี๋ยวหลังขอแค่อาจารย์หน่อยนะ <laughs> อยากรู้อาจารย์กับลูกศิษย์แตกต่างกันขนาดไหน
โอ้โหใจต่างยาเลยยาเทียบกับผมเลย เขาคนละชั้นกัน
อ๋อ ใช่ไงอยากรู้ไง
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
เอ้ยผมไม่เกี่ยว
กูจะแทงให้มิดเลย <laughs> เอาละครับเอาแล้วมังกี้โดนได้ไหม เอาโดนรวบ
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
นี่ไง ของกำลัง
ผมว่าออกขวาน
เด็กๆไปน้องไม่
ขึ้นนะ
กระจายมาคอมโบแรงขึ้นนะ
รู้จัก ตบกูยังลูก
เพราะอะไรอะครับคุณ มันได้ damage ใช่ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันมัน ใช่ โบแรงขึ้นนะ
และอีกอย่างหนึ่งมันตีกระจายด้วย
Let's grind. I'll wipe you out, man.
โอ้โหแรงจริงๆครับ
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
พูดกี่ครั้งแล้วโอ้โห
โอ้ไม่รู้จัก
มังกี้บ้า
ตบกูยังลูก
Cowabunga!
<laughs> ก็ ท่านหลายๆคนอาจจะเห็นแล้วนะครับว่า
This'll be rad, man.
มังกี้ออกขวานกระจาย คอมโบแรง
เสียใจอ่ะเกมนี้อดอิ่ม
Check this out.
เสียใจดิดูคุณเล่นดิผมก็บอกคุณแล้ว
Excellent.
แต่แปลกนะผมเห็นคุณเล่นหลายตัวนะมังกี้หลายอวตารมากเลยคือ ผมเห็นคุณเล่นดีที่สุดทำไมต้องเป็นอวตารเนี่ยผมอยากรู้
มันผมว่ามันเฟี้ยวเดียวอะไรนะ
อ๋อแล้วไอ้ร่าง
มันตัวเล็กอะ
ultimate อ่ะไอ้ซุนหงอคงอะไรเนี่ย
Totally.
โอ้ยผมว่า ยังไงไม่รู้อะช้า
อ๋อมันช้า เมื่อกี้ก็คอมโบแบ็กโดนอีกแล้ว ตายไป
โอ้โห หน้าหน้าทิ่มเลย
อะไรเนี่ย
นี่ขจัดไปสาม
mission ไม่ผ่านนะเนี่ย
โอ้พีเดพังงาดพีเดพังงาด
โอ้โหวุ้นครับวุ้นครับ วุ้น
โอ้ยพีเดพังงาด
วุ้นพีเดครับวุ้นพีเดอะไรของเขาเนี่ย
คุณวุ้นนะคุณวุ้น
วุ้นวุ้นวุ้น
คุณวุ้น
วุ้นข้างหลังวุ้นตัวไหนวุ้น
คุณวุ้น
วุ้นเอาตัวไหนโอ้โหโดนลัดไอ้เหี้ย
คุณวุ้น
ไอ้เหี้ยวุ้นไอ้วุ้นโดนลัด โคตรน่าสงสารน่ะกูตีตั้งนานเลยประมาณนั้น เอา นั่นแหละบอกแล้วลัดเดนกรรมมีจริง ก็เพื่อนๆน้องๆทุกคนก็อย่าไปหาลัดเพื่อนนะครับก็ต้องดูด้วยว่าเพื่อนมันตัวเลดหรือเปล่าแล้วเวลาคิวกันน่ะ
เนี่ยคุณวุ้นไงคุณวุ้น ใช่ครับดูอย่าง ตัวอย่างผมครับผมไม่เคยล้างใครเลยครับ
โอ้โห
ดูผมเป็นตัวอย่างนะครับน้องๆทุกคน
นี่อ่ะ <laughs> ก็จะ เล่าให้ฟังว่า ยังไงอ่ะคือให้คนใดคนหนึ่งลาไปเลยครับในทีมถ้าน้องๆอยากจะเล่นแบบว่า ยังไง
This'll be rad, man.
อธิบายยากครับเล่นแบบว่าให้เพื่อนเกิดไปหนึ่งคนเนี่ยครับเพื่อนคิวได้7-8ตัวแล้วค่อยล้าครับผม
Kamikaze! Later, bro.
เราต้องทำหน้าที่ของตัวเองก็เล่นก็เอาตัวเราเข้าไปสิงอะไรครับสมมติเราเล่นมังกี้เหรอเอ้ยกูทำอะไรได้บ้างกระโดดปึ๊บพลิกแพลงท่าครับลองไปคิดดูว่า
Excellent! Cowabunga!
เราจะทำท่าอะไรได้บ้าง
Hey, man, check this out.
เฮ้ยรูนชอบเลยไม่ใช่เหรอ
This'll be rad, man.
ใช่ครับ
แล้วก็อีกรูนชอบหมด
Hey, man, check this out.
เลยใช่ไหม 3 รูนเนี่ย นอกจากไอ้นี่ใช่ป่ะไอ้
ใช่ใช่ใช่
ดีเฟนเมนต์อ่ะ
Cowabunga!
ผมไม่ชอบแยกร่างอย่างเดียวเลย
อ๋อทำไมอ่ะ
Hey, man, check this out.
ไม่เอาอ่ะมันไม่มีประโยชน์เลย
ไร้สาระ เออ
Cowabunga!
เอาไม่ได้หรอก
Oh, what you
บอกแล้วไม่เชื่อไม่ฟัง
This'll be rad, man.
แล้วก็โดนเพราะเพจจับ ยัง
Yeah, let's grind.
โซหรือน่ะ เปาะจุง
โซโซครับโซ
Hey, man, check this out.
โซ นึกตอนนึกว่าแต่ตัวอื่นนึกว่าแต่สายเอจิ
I bet you can't do this, man.
<laughs>
Yeah, let's grind.
ขอโทษผู้เล่นด้วยครับที่เขาเล่นอยู่ฝั่งนี้ บางทีเราก็ต้องมีแพ้มีชนะ
Cowabunga! To the boneyard!
เอาทุบเขาทำไมอ่ะ
Excellent!
นี่
Kamikaze!
มังกี้
Cowabunga!
มาแล้วได้ด้วย
I bet you can't do this,
โอ้ไม่รู้จัก
คุณอิงลาดไป
กูยังลูก
ลาดไปแล
ที่บอกตรงๆ
้วเอามาอีกแล้ว เอาหยุดครับ หยุดครับแหมหยุดเลยครับจังหวะนี้ โอ้โห
โอ้ไม่รู้จัก
สุดยอดมากเลยครับ
ตบกูยังลูก
Cowabunga!
ก็เมื่อกี้ก็คิวกันไปครับรัวๆ
Hey man, check this out!
เอาละเอาละพีเดวุ้นกูวุ้นกูเอาไงเนี่ยวุ้นกู เรามาดูนี่กันครับอิงครับ โอ้โหอิง
You better keep up!
ไม่มีครับแถวนี้
This'll be rad, man.
หาในป่าในดงในอะไรไปแล้วครับนั่นไงนั่นไง
Cowabunga!
โอ้ไปตรงกลางครับไปกลางเฉยเลย ตายไปแล้วครับคุณวุ้นโดนลัดอีกแล้วครับ แหมโดนทั้งคุณอิงลัด
คุณวุ้นคุณวุ้น
คุณวุ้นโดนคุณอิงลัดไม่พอโดนบีฮีมอสลัดเข้าไปอีก <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอิงเมื่อกี้เห็นอะไรออกอะไร ออกอะไร
ผมออกฮาร์ดครับแต่ที่ผม
ฮาร์ด
<laughs>
แน่จริงแล้วอ่ะ
Let's grind.
จริงครับ ที่ผมออกเงี้ยแหละ
อ๋อไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่อง
ใช่ครับ
Let's grind. Hey man, check this out.
ก็น้องๆ ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับพี่ๆน้องๆก็แล้วแต่ที่ออกมันขึ้นอยู่กับคนเล่นนะครับผม
ก็ BKB ก็ไม่มีอะไรออกแล้วใช่ไหมฮะ
Totally.
พอออกฮาร์ดได้แล้วก็ออก BKB ต่อ
ครับแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วแล้วก็ชนะแล้ว
อ๋อ พอได้ฮาร์ดแล้วมันเขาก็ตีไม่ค่อยเข้าแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโดนจับว่ะเฮ้ย ผมว่าน่าจะเสริมวิน
เอาป้อมได้ปะ
น่าจะเสริมวินบล็อกเข้าไปอ่ะคุณนิง
To the boneyard. Yeah, let's grind.
ไม่เอาครับผมชอบให้คนอื่นเห็นตัว
Man, check this out.
เออทำไมอ่ะ
มันเท่ดิ
Cowabunga.
เอาละงานนี้
Regeneration.
เอาละครับ
You better keep up.
โอ้โหสไลด์ที
Yeah, let's grind.
ขี้ตายห่า มาแล้วติ๊กบนโอ้โหแผนโจรใต้ไปบนแล้วไปบนเร็วเราลุย
Cowabunga.
ลุยไปไหน
Kamikaze.
มังกี้แทงป้อม พี่เดทำอะไร
Hey, man.
ขอดูของวุ้นหน่อย ไม่ทัน
Excellent.
ไปคิวก่อนแล้วกัน <laughs> แล้วค่อยดู มาขอดูของวุ้นหน่อยแล้ว
Rad, man.
โอ้โห
To the boneyard. You better keep up.
ไปแม่อุ้ยวุ้นบวกแล้ววุ้นบวกแล้วเฮ้ย
คุณวุ้นไปแล้วโอ้ยคุณวุ้น
อุ้ย คุณวุ้นแม่งไปสำเร็จด้วย
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
โอ้โหคุณอิงล้านไปเมื่อไหร่โอ้ตีดอกนี้ตีดอกนี้เอาได้ไปครับ
โอ้ไม่รู้จักน้องตบกูยังลูกทางของ
ตบกูยังลูก มีบ้าหรือเปล่าฮะไปแล้ว มาซื้อของบ้านเขาด้วย นะไอคนคนนี้
Check this out. I bet you can't do this, man.
งอครับหน้ามึงงอ มีการกดคอนซินมาแล้วเขาจะกดหรือเปล่าเขาจะกดหรือเปล่าครับ เหมือนว่าจะไม่กดนะ
To the boneyard.
เขาไม่ยอมกด โอ้โห ก็มีการตีบาแหลกไปทางฝั่งบ้างทางนี้บาแหลกแตกหมดแล้วนะครับ เฮ้ยระเบิดมา
แบบเนี้ย
โอ้โห
กูจะแทงให้มิดเลย
แบบนี้กูจะแทงให้มิดเลย
โอ้ไม่รู้จัก
อิงตามไปเร็วเอาไอ้เหี้ยนี่ก็ได้
ตบกูยังลูก
ไปแล้วไปแล้วปล่อยมันปล่อยมัน ปล่อยมัน
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
โอ้โหไอ้วุ้นก็ของขึ้นครับ ไอ้วุ้นก็ของขึ้น ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมไม่ได้อุ้ยโอ
พูดกี่ค้รั้งแล้วอารมณ์
ยไอ้วุ้น
วุ้นของขึ้น
ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
ของขึ้น
น้อง
โอ้โห
วุ้นของขึ้น
พีเดเลย คุณอิงก็เล่นตลกไปเลยนะ
มันยังไม่คอนอีกนะ
มันไม่คอนเนี่ยคุณเล่นตลกอ่ะ ตายเยอะเนี่ยตายเยอะเนี่ย
ได้คอนแล้ว
โถ่
โอ้ไม่เยอะเลยสี่ตัวเอง
ฟิน
มีอีกไหมไอ้งามไส้
เอาไอ้วุ้นโดดล้า
โอ้
อ่ะครับจังหวะนี้ก็อิงช่วยพูดกับอ้าว อิงอยู่ไหมเนี่ย
อะไรพี่
พูดกับท่านผู้ชมหน่อย
อยู่
ฝากอะไรขอฝากอะไรเขาไหม
สวัสดีครับ
แค่เนี้ย
ครับแค่นี้แหละ
ก็ไม่ฝากแบบว่าขอให้ดูไปเรื่อยๆติดตามผลงานอะไรอย่างงี้
อ๋อ อ๋อดูครับดูผมด้วยแล้วกัน
อ่า
ผมว่าแหละ
เอา อ่ะครับงั้นแค่นี้แหละครับ
สงสารผมเถอะ
ครับยังไงก็ขอปิดรายการเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ ฝากทุกคนกด Subscribe ด้วยแล้วก็กดไลค์ถ้าชอบก็กดแชร์ไปเลยนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากดูด้วยแล้วจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมานะครับผมสวัสดีครับ